ฮัลโหล สวัสดีทุกคน วันนี้ก็จะพามาดูวิธีการใส่ Arcane ในอาวุธปืนของเรา ไม่ว่าจะเป็นปืนหลักหรือว่าปืนพก จริงๆแล้ว Arcane ก็จะมีหลายแบบนะ ก็จะมี Arcane ที่ใส่กับตัวละคร Warframe ใส่กับอาวุธ kitgun ใส่กับอาวุธซอ หรือใส่กับตัวโอเปอเรเตอร์ เพียงแค่เรามี Arcane เราก็สามารถที่จะเอาไปใส่ได้เลย แต่ในกรณีของอาวุธปืนเราทั้งปืนหลักแล้วก็ปืนพกเนี่ย มันจำเป็นจะต้องปลดล็อกช่องก่อน โดยการใช้ไอเทม Primary Arcane Adapter แล้วก็ Secondary Arcane Adapter ซึ่งทั้งสองอันเนี่ยสามารถที่จะแลกซื้อได้จาก NPC Teshin ใน Relay สำหรับใครที่ลืมว่าเขาอยู่ไหนก็วาร์ปตามเรามาได้เลยนะ Arcane Adapter 1 อันสามารถใช้งานได้แค่ 1 ครั้งเท่านั้น สำหรับผู้เล่นใหม่เราอาจจะยังไม่จำเป็นต้องรีบฟาร์มหาก็ได้นะ เพราะว่าวัตถุดิบในการแลกซื้ออะแดปเตอร์หรือ Arcane ที่เราจะเอามาใส่กับอาวุธของเราได้เนี่ย มันสามารถหาได้จากโหมด Steel Path ซึ่งมันเป็นโหมดยากสำหรับใครที่มาช่วง End Game แล้ว สำหรับ Arcane ก็จะ drop จากมอน Acolyte ที่อยู่ในโหมด Steel Path ซึ่งตัว Arcane ของปืนหลักแล้วก็ปืนรองเนี่ย เราสามารถที่จะแลกเปลี่ยนซื้อขายกันได้ เดี๋ยวต่อไปเรามาดูกันว่า Arcane ที่ได้จาก Acolyte เนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้าง บอกก่อนเลยว่าสรรพคุณของปืนหลักและปืนพกเนี่ยเหมือนกันเลยทุกคน ชื่อก็แบบเดียวกันด้วย สำหรับ Arcane Deadhead เมื่อเราฆ่ามอนได้ด้วยการ Headshot damage ของปืนเราจะเพิ่มขึ้น 120% เป็นเวลา 24 วินาที stack ได้ 3 ขั้น แล้วก็ถ้า Arcane ของเราอัพเป็น rank 5 มันก็จะมี Passive Skill เข้ามาด้วย อันแรกก็คือ Headshot Damage Multiply เพิ่มขึ้น 30% อันนี้เราจะยิงหัวมอนได้แรงขึ้น อันที่ 2 ลดแรงดีดของอาวุธลง 50% Arcane Dexterity อันนี้ก็จะใช้ยากหน่อยนะ คือเมื่อเราใช้อาวุธระยะประชิดฆ่ามอนได้ damage ของปืนจะเพิ่มขึ้น 60% เป็นเวลา 20 วินาที stack ได้ 6 ขั้น แล้วก็สำหรับ Arcane ที่ rank 5 Passive Skill ก็คือ Combo Duration ของอาวุธระยะประชิดจะอยู่นานขึ้น 7.5 วินาที Arcane Merciless เมื่อเราฆ่ามอนได้พลังโจมตีของอาวุธจะเพิ่มขึ้น 30% เป็นเวลา 4 วินาที stack ได้ 12 ขั้น สำหรับ Arcane ที่ rank 5 Passive Skill ก็คือ ความเร็วในการ reload กระสุนเพิ่มขึ้น 30% สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะทุกคน ถ้าเราผิดพลาดตรงไหนตกหล่นอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะ ข้อมูลอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตามผู้พัฒนาในอนาคต ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย
One, two, three, let's go.